สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเด้อค่ะท่านผู้ชมอ้าว อันนี้ล่องรถบอก โอ้ท่านผู้ชมแอดมินลม มื่อนี้มาหาเซียนติ๊กนะคะมาหาเซียนติ๊กนะคะ มาตามตัวเลขโชคลาภนะคะ วันนี้จะได้แนวทางหรือว่า เอ้า มันบ่มีเสียงบ่รถอันนี้ฮะ เอาก็ดีใช่ไหม ท่านผู้ชม เพิ่นล่องรถค่ะ สามีเพิ่นล่องรถรถไฟฟ้า โอ้คือคักแท้ อ่ะพูดต่อ มาหาเซียนติ๊กนะคะ วันนี้จะได้ตัวเลขโชคลาภตัวไหนนะคะ จะเป็นแนวทางหรือว่าความฝันนะคะ เดี๋ยวไปติดตามด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะเซียนติ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะก็หนาใสเท่าเนี่ย <laughs> เจอกันทักแต่ความเงาค่ะท่านผู้ชม เจอกันทักแต่ความสวยงาม
มาย่ามแต่อันมามือนี่นอนตื่นสวยเนาะ
ฮะ เอาบ่
ติ๊กตื่นสองโมงเช้าเนาะ
โอ้ตีนอนอิ่มเฉพาะหน้าตาสดใสเนาะ
บ่แม่น นอนวันตีสี่กว่าๆนี่
โอ้ตี
ถ้าจังไดจังจังบ่มันบ่อยากนอนเลยนะ ทั้งที่เจ็บท้องพร้อมน่ะเจ็บท้องมื้อนึง
เมื่อนี้มา เมื่อนี้มาแบบฝ่าๆจักหน่อย แต่ว่าสิขอรบกวน
สิไปใส่คือสิมีตาฟ้าวแท้
ฝ่าวอีกแล้วฝ่าวหาตัวเลขให้พี่น้องเนาะ
<laughs> มามือใดก็มีตาฟ้าวมามือใดก็มีตาฟ้าว
ค่ะ โอ้อยากได้ตัวเลขนำนั่นล่ะแฟนคลับว่าเออจังไดกะ งวดที่ผ่านฮะมาเลขเฮา เป็นจังได
เข่าแล้วเนาะ
เข้าตัวใดเนาะ
เข่าทั้งบนทั้งล่าง
เข้าตัวใดก็ฮะเข้าตัวใดก็ฮะงวดวางหัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทวนทวนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม
แล้วให้เด่นเจ็ดไงมันก็มาทั้งเจ็ดห้าแต่ว่าติ๊กจับไม่เป็นไง
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าติ๊กบอกว่าเด่นเจ็ดไง
ค่ะ
แล้วงวดที่ผ่านมาบ่เซียนติ๊กนี่
งวด
แมน
งวดที่แล้วติ๊กบอกว่าไหเด่นเจ็ดนะคะ
อันนี้งวดงวดที่แล้ว นี่เด่นเจ็ด
ว่า มันก็มีทั้งเจ็ดทั้งศูนย์นั่นตัวน่ะ
มันเจ็ดทั้งศูนย์ทั้งหาทั้งศูนย์
เออจับจังไดอีกมันก็แม่นตัวนี้
อืมใช่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเอ่องวดเมื่อกี้นะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าจับบ่ถูกซื่อเนาะ
ติ๊กจับบ่เป็นเพราะว่าจับแนวทางเนาะหันพูดได้แต่ว่าก็มีคนนะมีคนทักเข้ามาอยู่ว่า
ค่ะ ว่า
ก็บ่มักเลขน้ำเจ้าจับข่อยก็จับเอาอยู่ในนี่ล่ะข่อยก็ถูกอยู่เพิ่นว่า
โอ้
อ๋อ นะคะ ก็
ก็ถูกอยู่แล้วก็เลขฝัน
แล้วแต่ว่าเจ้าของมักคู่ใด
ฝันสามฝันอ่ะห้าศูนย์มาเต็มเต็มเลย
ความฝัน
แม่นเลขฝันอ่ะ
เอาขอยได้ทายความฝันเจ้าวัน
ทายตานั้นทายตาเอียงแต่
คอยทายแต่สูตรเดี๋ยวเขา ไม่ได้มาทายฝันเจ้าเลย
แม่นบ่
เออเอาเดี๋ยวนะคะ ค่ะ เอามื่อนี้เด้บัดนี้งวดที่แล้วถือว่าเขานะ
เข้าแล้วเนาะ
เขาเลขเด่นเจ็ดนอ
จนติ๊กได้ฟ้อนยาวว้าว่าซั่น
ฮะ
ที่แรกติ๊กว่าติ๊กสิบ่ซื้อติ๊กติ๊กบอกว่าติ๊กสิบ่ซื้อมา
ติ๊กติ๊กโชคดีวะเนี่ย
แม่น
โอ
อัด้ ลูกชายนั่นไปซี่หมอหมออันหมอเนื้อย่างนะแหมหมอเนื้อย่างแล้วบัดนี้มันก็เล่นความกว้างความยาว
ค่ะ ค่ะ
รุ่นของหมอน่ะ
ค่ะ
มันหนึ่งเจ็ดศูนย์ติ๊กก็เลยไปซื้อได้เจ็ดสิบบาท
หนึ่ง เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะแม่นสองเจ็ดศูนย์
เต็มเต็มเลย
เด็กฟ้อนเลยฟ้อนหลายกว่าเก่า
ค่ะ ค่ะ
ฟ้อนหลายกว่าเก่า
<laughs>
เอาอันบ่ายสองเนาะเพิ่นมาสี่หมอน่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
แม่แม่หนูอยากกินหนูอยากกินชาบูเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นเลยไปสี่หมอตะเกาคันสิบ่ายสองนี่มันออกเลขเด้อว่าซั่นติว่านั่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ติก็เลยไปเบิ่งเว้ยติก็เจ้าหาแล้วอันทักไปเฟซบุ๊กผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ไล่หาผู้นั้นผู้นี้
ค่ะ
มองได้สามารถที่สิซื้อได้เอ้ยอย่างน้อยๆก็ซื้อให้มันซื้อได้ว่าซั่น
ค่ะ
กันจับใส่กันเนาะบ่ายสองเนาะสองเจ็ดศูนย์เนาะ
อันนี้ฝันหรือว่าเรื่องจริงครับ
จะแม่นอีหยัง ลูกไส้บอกนี่แหละอันมาน้อยๆนี่แหละยางลอกแหลกลอกแหลก
ครับ
น้องหยังก็คือน้องหยังก็ซื้อ
มัน น้องเพิ่มพูน
เออน้องเพิ่มพูนนะคะ
โอ้ยสื่อลูกชายมันก็ได้
ซื้อร้านเพิ่นเลยได้นี่
น้องเพิ่มพูน
อย่ามาถามค่ะ ตอนนี้ยังไม่บ่าย
มือสิออกมือเลขสิออกแล้วสิมาบ่ายสองพ่อใหญ่อันนี้
อ๋อ
ค่ะเราสิบอกหรือเขาเราเราบอกแล้วเราสิสูงมาแม
มันกับว่าท่านเดียวน้อง่น้อง
เนาะ
แต่ว่าก็ธรรมดากับว่าท่านนี่ดี
ผู้ใด
เอาจังว่ากัน
บ่ายสองลอตเตอรี่เบิดแล้ว
ไอ้โซกแม่ก็เลยซื้อซาบูให้กินซะ
นะคะท่านผู้ชม
ซาบูเนื้อย่างนั่นล่ะ
ค่ะ
เอา
อ่ะ
มามื้อนี้เซียนติ๊กสิให้เป็นหวยคำนวณหรือจะเป็นความฝัน
เอาติ๊กฝ เอาอันนั้นอัน
เขียนแล้วหรอบ่
นี่
เฮ็ดอันติ๊กก็เฮ็ดอันลงไปสู่พี่น้องเบิ่งติ๊ก
เฮ็ดแล้วไป
โอ
ไล่สดดอก
เอาบ่
้อาจารย์
บ่
ติ๊กไล่สดดอก
ก็จะได้เป็นสูตรหวยคำนวณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ทั้งสูตรทั้งฝัน
โอ้ทั้งสูตรทั้งฝันโอ้เซียนติ๊ก
ค่ะ
แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเข้า
ใหญ่ทั้งสูตรทั้งฝันเลยครับท่านผู้ชม
เข้าเข้าทั้งทั้งบนทั้งล่างคืองวดที่แล้วบ่
ค่ะ
ติ๊กก็บ่ฮู้แต่ว่าก็เป็นเพียงแนวทาง
แสดงว่างวดที่แล้วโชคดีบนล่างเลยบ่
เขาทั้งบนทั้ง
บ่ ติ๊กได้แตาบน
แต่ว่าตัวเลขตัวเลขเพิ่นเขา
อ๋อได้บนเจ็ดศูนย์บ่
แม่นแต่ว่าตัวเลขเข้าแล้วบัดนี้ติ๊กบ่ให้ดอกสูตรสูตรใหม่ติ๊กเอาแต่สูตรสูตรที่มันเข้าเข้าประจำอันนี้คือคือคำนวณออกมาแล้ว
เอาแต่สูตรเก่า อ๋อสูตรที่มันเข้า
ค่ะ
อันนี้คือคำนวณออกมาแล้วเนาะนี่คำนวณออกมาแล้วแล้วทีนี้ตัวนี้นะมันเด่นสองนะ
ค่ะ
ติ๊กให้เด่นที่สองนะ
ค่ะ
ให้เด่นสองเพราะว่าอย่างเมียนจังสั่นแล้วคันคันคันมีถ่ายคลิปแน่เนี่ยกับพี่น้องก็สิมาเด้
งวดนี้เด่นสองนะคะ อืม อ๋อ
สังเกตเบิ่งเด้อพี่ตังจื้อได้บ่
จำได้อยู่ค่ะ
คันอายแล้วบ่อยู่พี่น้องก็สิเข้ามา
อ่ะก็สั่น
แล้วก็อันที่คำนวณออกมาคือเอาตัวเลขมันมาบวกกันเนาะบวกลบคูณหารกันเนาะโอ้ตำรวจตัวนั้น
ค่ะ
เอาไป
อันก็จะเป็นเดี๋ยวเด้อให้ติ๊กบอกน้ำเสี้ยนจริงนั่นล่ะว่าสั้นเพิ่นว่า
โอ้ได้ได้เท่าไหร่เกาะ
โอ้ย เพิ่นได้หกใบ
เพิ่นจับได้ลอตเตอรี่
เพิ่นเป็นเพิ่น
ไปจับเองหนูปวดเยี่ยว
แม่ ให้พ่อให้พ่อถอดกางเกงให้นะคะเพิ่นมาเพิ่นจับเองเพิ่นบ่มากเลขเซียนติ๊กจับให้ว่าสั้น
มีสองสามสองเจ็ดนะครับสองศูนย์นะครับ
อันบาเนียน แต่ว่าเลขเจ้านั่นเข้าอยู่อยู่ในตารางนั่นขึ้นอยู่กับว่าสิจับได้บ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เว้ากันเพิ่นก็เว้ากับติ๊กนั่นล่ะเพิ่นก็เพิ่นก็โทรมาโทรศัพท์มาติ๊กก็บ่ได้ถามดอกว่า
อืม
อยู่จังหวัดใดเนาะติ๊กก็เว้าเพิ่นโทรมาจั่งซี้ก็เว้า
อันหนึ่งศูนย์มันยังครับ
หนึ่งศูนย์นี้
เป็นเลขกันบ่
แม่น
อ๋อเป็นเลขกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่นอกไหมผมก็สงสัยเอ๊ะหนึ่งศูนย์อยู่นังเนาะ
แม่น เป็นเลขกัน
อืม
ท่านผู้ชมก็เป็นเลขกันเด้อครับเดิม
เป็นเลขกันนี่คือเลขที่ นี่คือเลขที่ติ๊กมัก แต่ว่าติ๊กก็สิบ่ให้ถิ่มคือสองหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ ครับ
ค่ะ
สองหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองนี่ ไม่ควรทิ้งเด้ออ่ะไม่ควรทิ้ง
ก็ถือให้กันไว้เนาะครับเนาะ
เลขสองตัวแมนค่ะ
หนึ่งสองกับสองหนึ่ง
แมนค่ะ
แต่ว่าเน้นก็คือสองสามสองเจ็ดสองศูนย์นะครับเนาะที่เน้นๆนะครับเนาะ
แมนค่ะ แต่ว่าแฟนคลับก็ทักมาอยู่เด้หกหกสามสามหกแต่เก่าติ๊กสิติ๊กสิมักเลขสามสามหกบ่
ครับ
แต่ว่างวดนี้ติ๊กบ่มักเลยเลขสามสามหกอาจจะมา
ครับ
หรือเปล่า แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ก็ก็มีอยู่ในสูตรคำนวณเหมือนกันนะเนาะหกสามนะครับเนาะ
แมนแมนค่ะ แมนแมนแมนแต่คือความ
นี่ท่านผู้ชมเพิ่นก็มีอยู่นะครับ
แต่คือความหมายว่าคืองวดนี้น่ะคือ
เป็นเลขหกสามนะครับ
คือชอบสอง
โอ้ยที่เส้นติ๊กวงกลมให้แม่นบ่
โอ้ยเนี่ย
แมนค่ะ
เป็นเด่นสอง
พอเครื่อง
แมนเดือนสอง
เอาย้ำลงข้างนี้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว
นะครับมันก็ฉบับเดียวกันนะเพิ่นเพิ่นหลอกมานะครับ
ลอกลอกไห้เนาะค่ะฮาเทีย
ครับ ครับ
ฮาเทียผัด
เล่มนั้นเพิ่นหลอกให้นะครับ ตัวเลขตัวเดียวเดียวกันเลยครับ เดิน
ฮาเทียผัดบาน
ครับเดิน
เอาอันบ่บ่ท่านขอ ขอถ่ายรูปแน่กสิว่าจังสีนาฮาเทียแฟนครับ
ค่ะ
อยากได้
ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขเด่นชุดนี้ก็เซียนติ๊กให้เด่นสองนะคะเด่นสองงวดที่แล้วเข้าเด่นเจ็ดนะคะงวดนี้เข้าเด่นสองใช่ไหมคะ บาซานบอกไปก่อนนี่ติ๊กเอ้ยเจ๊ตังบอกไปก่อนว่าเข้าเด่นสองไหม
หนึ่งสองค่ะ
<laughs> ตั้งแต่ในหอนมือ
แมน เขา
ก็ว่าไว้ยังไงมันเขาเนาะระวังมั่นใจปะคะ
เขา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  แมน
นะคะเซียนติ๊กก็มั่นใจนะคะท่านผู้ชม
มั่นใจแห้งครับเส้นติ๊กบอกว่างวดนี้มั่นใจแห้ง
สำหรับตัวเลขที่อยู่ในกรอบนะคะงวดที่แล้วก็อยู่ในกรอบ บอกว่าเด่นเจ็ดเนาะเด่นเจ็ดเจ็ดก็มางวดนี้เด่นสองตัวเลขที่อยู่ในกรอบก็จะมีสองหกศูนย์ เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งนะคะสองหกศูนย์เจ็ดสามหนึ่งถ้าท่านใดเอ่ออยากจะจับเองก็จับเองได้นะคะหลายคนที่จับแล้วก็มีโชคดีใช่ไหมคะเซียนติ๊ก
แมนค่ะ
เขาได้ลอตเตอรี่กี่ใบนะคะ
หกใบ
ได้ลอตเตอรี่หกใบใช่ไหมคะ
แมนเข้าเจ้าก็ซื้อศูนย์เจ็ดซื้อซื้อศูนย์เจ็ดซื้อศูนย์เจ็ดได้ประมาณซื้อศูนย์เจ็ดประมาณ ศูนย์เจ็ดนี่สิบใบ เขาเจ้าแม่นศูนย์เจ็ดน่ะสิบใบ
ศูนย์เจ็ดสิบใบ อ่า
เขาเจ้าว่าน่าโอ้ยน่าสิออกศูนย์เจ็ดข้างล่างเนาะว่าซั่นสิได้เงินหลายอยู่ว่าซั่น
อ๋อ มันก็มันก็บ่ถึกแล้วสะเนาะ
มัน แม่นบัดนี้เขาเจ้าเลยคือศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดกับ
เจ็ดศูนย์
อัน หาน่ะแหมศูนย์
โอ้ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ห้าน่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้า
ที่เขา
ศูนย์ห้าน่ะได้หก
เล่นหลายแม่นบ่
แม่นที่เขาเจ้าเล่นหลายที่เขาเจ้าไปซื้อ
แล้วศูนย์ห้าได้กี่ใบ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าได้หกใบ
อ๋อเขาได้ศูนย์หาสะเนาะ
แม่นเขาเจ้าได้ศูนย์ห้า
เพราะว่า เอ่อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่มันบ่ได้
โอ้เป็นการลงทุนที่บ่ขาดทุนนะครับ
แม่น
นะคะแต่ว่าคันเขาซื้อใต้ดินอาจจะได้เนาะเซียนเนาะ
ก็ได้อยู่ห้าใบนะครับเนาะ
แม่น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 
เพราะว่าคันซื้อไอ้ไอ้ลอตเตอรี่นี่มันสิบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ก็ถือว่าเขาจับตัวเลขถึกนะคะสำหรับเอ่อแฟนคลับของเซียนติ๊กจับตัวเลขถึกแม่นบ่เซียน
แม่นค่ะ
นะคะอ่ะอันนี้กับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเทื่อท่านผู้ชมจับตัวเลขเองแล้วมีโชคลาภนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ในเด้อผู้ใดเขามาติดตามรับชมกับเบิ่งค่ะ
แต่งวดก่อนเป็นเจ็ดศูนย์เนาะเจ็ดตังเนาะเจ็ดศูนย์และศูนย์ห้าเพิ่นไปจับเอาศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าเนาะถ้าแม่น
ค่ะ ค่ะ
แม่น
จับเอาเจ็ดศูนย์กับกับศูนย์ห้าโอ้ยได้ทั้งล่างทั้งบนเลยสิบกว่าใบพุ่นครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ก็
คันแม่นศูนย์เจ็ดแล้วว่าค่ะถ้าเป็นศูนย์เจ็ดนะ จะได้เยอะกว่านี้ว่าซั่นแล้วว่าแม่น
ใช่ไหม อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นศูนย์เจ็ดน่ะจะได้เยอะกว่านี้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
อืม
บัดนี้ก็ โอ้จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว
อันนี้นะคะท่านผู้ชมก็สรุปนะนะคะก็คือเซียนอันนี้เป็นตัวที่เซียนติ๊กจับให้นะคะก็จะมีสองสามสองเจ็ดสองศูนย์นะคะแล้วก็มีเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดและหกสามนะคะตัวที่วงกลมนี่น่าจะ
ตัวที่วงกลมคือตัวที่ติ๊กชอบเด้อ
ตัวที่วงกลมก็คือจะเป็นตัวเน้นของเซียนติ๊กก็คือเซียนติ๊กชอบคู่นี้นะคะเน้นก็คือถ้าเซียนติ๊กจับจะจับคู่นี้และชอบคู่นี้ส่วนเลขสิบที่อยู่วงกลมล่ะคะ
แม่น ตัวเลขสิบนี้คือตัวกันไว้
อ๋อกันหนึ่งศูนย์
กันไว้ก่อนใช่
กันหนึ่งศูนย์
กันหนึ่งศูนย์
เพราะว่าหนึ่งศูนย์มันมีอยู่ในกรอบมันบอกคะ
แมนค่ะ
หนึ่งกับสองล่ะคะ
หนึ่งกับสองคือตัวนี้
อันนี้ก็กันไว้เหรอ
ใช่ที่กันไว้กันไว้เพราะว่าตัวนี้น่ะติ๊กก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไหมเพราะว่ามันมันจะมาไหมเพราะว่าเขาอั้นแมนบองวดหนึ่งหัน
อ๋อ อืมค่ะ
เพอเพอมันอาจจะโผล่เข้ามา
โอ้
มันไม่แน่
งวดงวดที่ผ่านมาเขาอันหนึ่งสองสองหนึ่ง
ใช่ ใช่อันหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเข้าโผล่งวดนี้ล่ะ ซันเดย์ต้องกันไว้กันไว้ถามว่ามันหลายตัวบอมันก็ไม่หลายตัวเด้
ค่ะ
มันบ่หลายตัวเด้นี่
ค่ะ
แค่หกชุดเนาะ
แม่นค่ะ
หกชุดบนหลายครับผม
อืม
บ่หลายตัว
ตัวกันกับสามตัวเท่านั้น
แม่นมันก็แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งแหม่นี่หนึ่งสอง
ค่ะ
อืม
สามสี่ห้าถ้าไปกลับเนาะไปกลับก็สิบ
ค่ะ
ใส่ใส่ตัวไหนก็
ค่ะ
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่นบอเพราะว่าสองหนึ่งหนึ่งสองมันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วแม่นบอล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แมน
อ่าถ้าไปกลับมันก็สิบตัว
ค่ะ
อืม
ถ้าไปกลับก็สิบใบน่ะ สิบใบมันก็เท่าไหร่ หนึ่งพันบอก หรือ
อืมค่ะ
แม่น
ใบละสิบสองบาท
เออ
<laughs> แม่นอยู่แล้วละ
เอา
เออ
พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ
<laughs> เออ
เป็นแนวทางโชคลาภจากเซียนติ๊กนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีสุขูสุขคนด้วยค่ะเด้อท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ก็สำหรับตัวเลขเซียนติ๊กนะคะ งวดที่แล้วก็ถือว่าเอ่อเด่นเจ็ดเข้านะคะ ส่วนงวดนี้ก็คือเด่นสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจเจ๊ตังคนภูไทยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ สวัสดีค่ะ